เดีอยวเราเราจะไม่เมีขวไม่เสือเดี๋ยเรอเฮ่อเฮีใส่เส้นเชสรนะอยากค่ะก็เป็นขบวน สวยงามของเรานะคะจากบ้านประชาพักดีอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยานะคะมาด้วยสัญลักษณ์ยิงหน้าไม้นะคะสุนีโมยอจอบิเศเฉยเจตุนเดู้ชยประชาพักดียอต่อชันขังทุนตงานชั้นไนรู้เห็นช่แล้ก็ตัวเดน้องมุโตเป็่การดูนี่ยเล่นเตลอวะ แลนขบวนนะคะจากบ้านห้วยโพมอำเภอเชียงคำจะแบบพยาวนะคะส่วนรีโมยลูาจะไปส่เคืนเจ้นุนเดือด